สวัสดีค่ะ มื้อนี้กับ <coughs> สาวตุ๊กตาได้ออกมานาเนาะค่ะ พอดีเอาอั่น เอาดินเนาะจ้ะ เทดินใส่ทางเนาะ ทางมันเละพอดีฝน <coughs> ฝนออกแล้วก็เลยเอาดินมาเทว่าจะใส่จัก หกเจ็ดคันนี่ว่ามันสิ พอบ่เนาะจ้ะ ก็เลยมานั่งเบิ่ง ถ้าว่าพอเราก็สิได้สั่งเพิ่นอีกเนาะจ้ะ กำลังได้ยินเสียงรถมาอีกจ้ะ คันที่สี่ ก็สิเทมาฮอดพี้ล่ะจ้ะ หน้าบ้านที่นอนอยู่พี้เนาะ เพื่อเวลาเรา อั่น <coughs> เอารถเข้าออกตรงนี้เนาะ ฝนเพิ่งตกเช้าเนาะจ้ะ ทางก็เละแหน่จักหน่อย อืม อยากจะซูม ไกลๆ อันนี้ก็นอนอยู่ เถียงนาน้อย <laughs> นอนอยู่เรือนเนาะจ้ะ นอนอยู่ทุ่งนา นี่ก็ เป็นแหนแดงงามงามเลยจ้ะ พู้นน่ะมันแผ่ แหนแดง อยู่บ้านขายสามโลร้อยจ้า อืม รถกำลังมา เพิ่นแล่นเข้ามาเลยบ่ได้เนาะ มัน อั่น ตรงที่จอดรถน่ะ มัน มันล่มแหมจ้ะ มันอุ้มน้ำแล้วบัดนี้มันแล่นเข้ามาบ่ได้ก็ต้องได้เอารถ ค่อยเกรดเข้ามา แต่เป็นหินงามงามนะจ้ะ มีแต่หินล้วน คัน คันละ เจ็ดร้อยจ้ะ ขอลดเพิ่นเนาะ ปกติเพิ่นเอาแปดร้อย นี่เราก็ลดแล้วคันละเจ็ดร้อย หินแพงจ้ะ แต่ดินคันละสองร้อยห้าสิบ อยู่บ้าน แต่หินน่ะแพง กองไว้หั้นแล้วบัดทีนี้ก็ดันเข้ามาเอา เพราะมันแล่นมาบ่ได้ แต่ว่าค่ารถนี่ รถเกรดนี่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดเนาะ ปกติเขาจะเอาคันละห้าสิบแต่กี้เดะจ้ะ เดี๋ยวนี้มันก็ เทิงเสียเวลาแหน่ล่ะ รถดินมันแล่นมาแต่ไกลเนาะ คนเกรดตรงได้นั่งท่าเทื่อละ คันละเกือบครึ่งชั่วโมงอะ เราบ่รู้ว่าเพิ่นสิคิดเอานำแบบใดเนาะจ้ะ มานั่งรอ สี่คันน่ะจนบ่ายโมงเนาะ เพิ่นว่าอั่นเจ้าของรถเพิ่นว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็คนบ่ค่อยอยากมาเฮ็ดเนาะจ้ะแบบ อั่นสิมาเกรดเทื่อละคันรอดินเทื่อละคันน่ะมันเสียเวลารถเพิ่น ก็เลยบ่รู้ว่าเขาเจ้าจะคิดเอาแบบใด ก็ช่วงมื้อนี้เพิ่นว่างพอดี เพิ่นเลยมาให้ปกติเพิ่นก็ถ้าจะมารอแบบนี้เขาเจ้ามีเวียก ทางอื่นเพิ่นก็บ่ค่อยจะมาให้เนาะจ้ะ นี่แล้วนั่งรอแต่สองโมงเช้าจนฮอดตอนนี้บ่ายโมงแล้วจ้ะ มันจะได้จักคันวะ นี่คันที่สี่ มันเลยเสียเวลาเขาเจ้าเนาะ บัดนี้ก็เลยบ่รู้ว่าเขาเจ้าจะคิดเอาแบบใด นี่จ้า จ้า หลังจากที่ <coughs> เราถมดิน เอ้ย บ่แม่นถมดิน เอาหินใส่ทางเนาะจ้ะ มื้อนั้นก็บ่ได้ถ่ายต่อ พี้ล่ะจ้ะ มื้อรุ่นมาพี้ล่ะ สิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าทางไปนาอีกทางหนึ่งบ่แม่นทางที่เราเคยไปเนาะ ว่ามันสิเป็นแบบใด แต่หนูใส่ได้เจ็ดคันหนึ่งจ้ะ เพราะว่ามันนั่นเฮ็ดช่วงฝนเนาะ แล้วบัดนี้พอรถดำรถเกรดดินน่ะแหมจ้ะ ย่ำไปเรื่อยเรื่อยมันจมลงดินเนาะ เพิ่นเลยว่าถ้าเฮ็ดยามแล้งเนาะจ้ะให้มันงามเดี๋ยวเพิ่นจะแต่งให้นี่ฮอยรถ ยามแล้งเพิ่นบอกให้ใส่อีกจักสองสามคันเนาะ เราก็จะแต่งหน้าดีดีพอดีล่ะจ้ะมันจะแน่นไป อันนี้ก็เอาพอเที่ยวก่อนจ้ะ ทีหลังมันเที่ยวบ่ได้มันเละเนาะจ้ะ มันเป็นดินไร่แหม ขอซื้อกับลุงเนาะทางเขา ขอเอาจากทางเขาเนาะจ้ะ เพิ่นก็ให้เที่ยว เพิ่นก็ให้เลยล่ะ ก็ถือว่าดีเนาะ มื้อนี้ก็เที่ยวนำกันล่ะจ้ะ แล้วหนูก็เลยเอาหินใส่ นี่ล่ะจ้ะ พอได้เที่ยวก่อน เดี๋ยวยามเราค่อยแต่งใหม่ ว่าแต่มันเที่ยวได้เนาะจ้ะ ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ โอ้ย มื้อนี้แดด ก็ไคกว่าหว่างหั้นอยู่จ้ะ หว่างหั้นน่ะแล่นบ่ได้เลย มันเละ อันนี้ก็พอไปได้ ก็สิพาเกลี่ยไก่คือเก่าจ้ะ เกลี่ยไก่เกลี่ยหมูแล้วสาวตุ๊กตาสิพาลงไปตัดกล้วยเนาะจ้ะ ไปเฮ็ดกล้วยตาก อื้อ อิหยังกะรอกกะแตบ่ ไปเฮ็ดกล้วยตาก จ้า เดี๋ยวรอชมตอนไปตัดกล้วยเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ขอเวลาเกลี่ยหมูเกลี่ยไก่ก่อนจ้า จ้า มื้อนี้สาวตุ๊กตาสิพามาหาเลาะเบิ่งกล้วยเนาะจ้ะ ตัดกล้วยไปกิน นะนี่ออกไปทางพูนนะจ๊ะ หก ตัดแล้วรอบนึง เดี๋ยวยามแลงค่อยตัดอีกเนาะจ้ะ ยามฝนตัดแล้วมันก็ปรุงไง เดี๋ยวสาวตุ๊กตาสิ จ้างคนมาตัดยามแลง ต้นอันนี้ก็สิได้ตัดออก <coughs> มันงามต้นมะเขียบ ผักแวน จ้ะ ผักแวนได้นี่ เป็นแต่กินกับ ปนแสบ นะ เขี้ยนั่นก็กำลังจะเต็มนะจ๊ะ ถ้ามันตัดก็ตัดได้อยู่เนาะ ไปเบิ่งเขี้ยผุนก้อนหัน ไม่ได้เขี้ยผุนมาตัดกับเขี้ยนี่ ไม่ยหลับ ได้ โอ้เขี้ยนี่กำลังจะอีกจักอาทิตย์เนาะ ค่อยมาเอามันถ้าได้เต็มปันได อืมเขา เนาะไปตัดเอาเขี้ยพุ่นเนาะจ้ะ เห็ดกล้วยตากแห้ง บรรยากาศ อันนั้นไฟให้แมวกิน มีสา น้ำงามงามเนาะจ้ะ เอาไปตัดเอากล้วย วันนี้ก็สิมี พามาเลาะทุ่งเลาะทานะจ๊ะ มาถ่ายถนน อันที่เฮ็ดทางเข้าบ้านไม่ให้เบิ่งแล้วก็พามาเลาะ พอได้มีคลิปลงนะจ๊ะ อันนี้ป่าหญ้า นี่หยัง โอ้ยมนเข้าไปบ่ได้เด้อสาวตุ๊กตาขอเวลาไปตัดกล้วยแค่นั้นก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้านี่เนาะอันที่เราตัดมาน่ะ สองเขี้ยเนาะจ้ะอีกสองเขี้ยเอาเมียบ่ได้นี่ ตัดมาตัวนี้แล้วก็ ย่างมานี่ แล้วสิเอาเมียได้บ่จ้าบ่ได้เอาซาเล้งมา ตัดไปกินมื้อละสองเคี่ยเนาะมันสิกินบ่ทัน จะหน่วยไง หน่วยไงดีเนาะ กล้วย เคี่ยหนึ่ง มีสองเคี่ยจ้ะคลิปนี้ก็สิมีประมาณแค่นี้แหละเนาะจ้ะมาตัดกล้วยไปโบไว้ถ้ากินเนาะจ้ะ เหลือกินก็สิได้ตากแห้งเนาะ มันก็เหลืออีกอยู่จ้ะ ปลากล้วยหลาย เดี๋ยวให้มันนอนฝนเศร้าก่อนสิจ้างคนมาตัด น้ำขอบทรายอีกเนาะจ้ะ สาวตุ๊กตาเสือเมียจังใดคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละจ้าฝากกดไลค์กดติดตามสาวตุ๊กตาในด้วยจ้า